ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็เป็นมื้อวันที่16นะครับเนาะหวยรัฐบาลไทยเฮาออก ครับพ่อแต้มได้ไปติดตามน้ำปู่สมหวังเนาะครับเนาะเลขลับเมืองนอก ครับแต่ว่าปู่ติดธุระเนาะครับเนาะปู่ก็ให้แต่ตัวเลขมาครับ FC ครับเดี๋ยวพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะโค้งสุดท้าย นะครับ ครับ16 16 กุมภา 66โค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะครับเนาะ บน ปูในมาสินะครับมี3มี5มี7มี9ครับ ปูมันจับคู่ครับเดี๋ยวที่ จับคู่มี53 59 75 97ครับ 4หาง อันนี้เลข3ตัวปูให้มา5 9 7 8 5 9ครับ ก็ถือว่าบ่หลายหางเลยครับ FC ปานนี้ปูให้วิ่ง 5ตัวเดียว ครับ บนนะครับ บนปูให้วิ่ง5ปูเน้นให้เนาะครับเนาะปูเน้นให้มี59 97ก็มันก็ซื้อว่าเรียกว่าหลายหางเนาะ FC เนาะก็มี75นำกันตัวรองกับ53ครับ ส่วนเลข3ตัว ก็มีแค่นี้นะครับเนาะ ที่ก็ลองเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันลองเบิ่ง ครับมาด่วนๆเลขลับเมืองนอกของปู่สมหวังเนาะครับเนาะ เตรียมเลื่อนลืมเขียนชื่อปู่สมหวัง มานี่ล่างครับ FC ล่าง 0 1 4 5 7 8นี่คือเลขติดล่างของปู นะครับมาครบล่าง เดี๋ยวปูจับคู่ให้กับบัวลายหางหน่อยสี่เนาะ ครับ มี 41 18 85 78 08แค่นี้ครับหาหาง วันนี้วิ่งปูให้วิ่งนะครับเนาะวิ่ง หนึ่ง 1กับ8ครับ ปูเน้นเนาะครับปูเขาเน้นให้มามี41 18ครับ มี58ตัวหนึ่งกับตัวกันตัวรองไว้ FC 85ครับ ของปู่คุณเนาะครับเนาะงวด มือนี่แหละครับเนาะ FC เนาะ แต่เราได้มาด่วนๆ ครับ ครับปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ที่พ่อเตรียมก็ต้องบอกให้ฟังเนาะครับเนาะเมื่อวานพ่อเตรียมไปหาปู่เพิ่นติดธุระนะครับ ปู่เพิ่นก็เลยให้แต่ตัวเลขมา เขียนเอาเว้าเอาว่าซั่นปู่เพิ่นว่า นะครับ รัฐบาลโค้งสุดท้ายคัดแล้ว นะครับ16 กุมภาพันธ์ 66บน3579บ่ครับ จับคู่53 59 75 97นะครับ หาหางส่วนเลข3ตัวก็มี597 859ครับคือบนเนาะครับเนาะ เอา ส่วนล่างนะครับเลขติดปูก็มี0มี1มี4มี5มี7มี8ครับจับคู่41 18 85 7 808 นะครับ ปู่เพิ่นเน้นให้ที่ 41 กับ 18 นะครับ วิ่ง 1 กับ 8 ครับ ปู่ขุนหรือว่าปู่สมหวังนะครับเด้อ ปู่สมหวังกับปู่ขุนผู้เดียวกันนะครับ บ้านบ่ไกลกันกับพ่อแต้มอยู่ใกล้ๆกันนะครับเนาะห่างกันบ่ถึงครึ่งกิโลนะครับพ่อแต้มมาเที่ยวไปเล่นน้ำปู่อยู่ตลอดนี่ครับเอาขอให้โชคๆมันๆกันนะครับ เด้อนี่ ตามนี้เนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเอาวันที่ 16 ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ3 โมง 3 โมงครึ่งเนาะรู้ผล3 โมง4 โมงแลงพุ่นละ <laughs> ครับเอามาเบิ่งเป็นแนวทางนำกันครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับ เด้อที่ให้เลขตัวเลขแนวทางมาลับเมืองนอกเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายปู่สมหวังครับชัดเจนเนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอครับผมครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ เด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันมื้อนี้เนาะครับเนาะครับถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเด้อ FC ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม